ทีนี้มาดูการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มาติดตาม แล้วก็รับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมคณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน เดินทางไปที่บริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อที่จะตรวจติดตามโครงการมอบนโยบาย ตลอดทั้งรับฟังความคิดเห็นการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ โดยมีนายปิยะ ปิจนำ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอคูเมือง ผู้บริหารบริษัทโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด หัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินเหล็กไฟให้การต้อนรับ พร้อมกับนำเสนอข้อมูล ซึ่งบริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดค่ะ เป็นหนึ่งในเครือบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด มีพนักงานรวมทั้งหมดเนี่ย 1,210 คนค่ะ เป็นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชา 1 คน ที่เหลืออีก 1,209 คนเนี่ย เป็นแรงงานชาวไทยในชุมชน แล้วก็เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ร้อยละ 95% พนักงานได้รับสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก เครื่องแบบพนักงาน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ รถรับส่ง โบนัสประจำปี ปรับเงินเดือนประจำปี ประกันอุบัติเหตุและเบี้ยเลี้ยง ค่าเดินทางกรณีพนักงานเดินทางไปปฏิบัติงานนอกสถานที่ มีการจ่ายค่าตอบแทนให้พนักงานกรณีทำงานวันหยุดตามประเพณี หรือทำงานล่วงเวลา 1-3 เท่า นอกจากนั้นแล้วบริษัทโรงน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัด ยังได้เข้าร่วมโครงการสถานประกอบการปลอดยาเสพติดตามโครงการ To be Number One แล้วก็ร่วมขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคม และต่อชุมชน แล้วก็สังคมของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย แล้วก็ยังได้รับรางวัลต่างๆ ของหน่วยงานภาครัฐอีกหลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็มีการลงพื้นที่มาติดตามนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ของทางกระทรวงแรงงานนั่นเองนะคะ เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะคะ